ไหนๆเองก็จะกลับแล้วนี่
ครับหลวงตา
เอาอันนี้ไปพระอบ
พระอบ
ใช่พระอบ
ดีเลยครับ
P พระอบ P double O
พระอบ พระอบ
พระอบ
ดีนะครับจะได้ไม่กินกลางทางครับหลวงตา
แม่มันกินได้ที่ไหนเล่า
อ้าว ก็พระอบ
อ๋อพระอบ งั้นเอาอย่างนี้เองเอาพระอบไปเดี๋ยวเนนปิ้งตาเก็บไปกินเอง
ไอ้ คนละพระอบกันแล้วมันไก่อบอันนี้มันพระอบ
เหรอ
สะกดดิ
P double O พระอบ
หลวงตาเรียนที่ไหนเนี่ยฮะเรียนที่ไหนมาเนี่ย ไอ้ ไม่ได้หมายถึงว่าการผ่าน มันไม่เจ็บหรอกมันเจ็บตรงไหนเนี่ยไม่เจ็บ
เออ มันดังเฉย
มันดังมันเป็นฟิวเจอร์บอร์ดพอมันมากระทบกันมันก็ดัง
ๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เนี่ย
หลวงตาพูดใหม่
พูดใหม่อย่าไปเปิดกลางทุ่งกลางทาง
พูดใหม่ อ่ะ อะไรนะครับหลวงตา ลงเช้าๆเลย
รับไปแล้วอย่าเอาไปเปิดกลางลู่กลางทางนะลูกนะ
ทำไมล่ะครับหลวงตา
เดี๋ยวรถจะชนนะวะ
เอ้ย เนี่ยมันไม่เจ็บเอาใหม่ดิเอาใหม่ไปเปิดกลางทุ่งกลางทาง
เดี๋ยวรถมันจะชนนะวะ
ทำไม
เอ้ย ไอ้
ไอ้เหี้ยชนให้ตายซะ
หลวงตา รถจะชนจริงๆหรือเปล่า
เอา
ไม่ใช่
กูยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ขอโทษหูแว่ว
ถึงเมืองแล้วค่อยเปิดนะลูกนะ
ชอบเลย ล็อกไปเลยเอาล็อกนี้ไว้
หัวหน้าชอบหัวหน้าชอบ
ไอ้ตาดีๆมึงดูที่พวกกูปวดหัวไหมวะ
ไม่เป็นไรแล้วก็เป่าหัวสิ
ไอ้เหี้ยแล้วตีเข้าหัวโนเมื่อวานเลยแต่ เกควายแน่กู
ครับหลวงตาถ้าอย่างนั้นศิษย์จะเก็บพระอบนี้ไว้แล้วจะไปเปิดเมื่อถึงเมืองหลวงนะครับหลวงตา
โชคดี
กราบลาพระเจ้าตาไป
ลิเกต้องมีร้องมีรำ
นึกแล้วเสียดายจริงๆนะตา
โอ้ยห่วงตา
ไปแล้วไม่ไปลับ ไปแล้วหลานจะกลับมาหาตา ไปแล้วไม่ไปไหน
นี่
ไปแล้วไม่ไปไหนจะไปซื้อมาซื้อไอเอามาฝากตา
เฮ้ย
ที่ถ้าพูดออกมาได้
เป็นเรื่องแล้ว
หลวงตาครับหลวงตา
ที่ถ้าพูดออกมาได้นี่เองจงไปไปไปรีบไปเอามา
ไอ้ไม่ได้เราเป็นหลวงตา ไม่ได้อย่าเสพติด
นี่ไปแล้วก็ระวังให้ดีระวังเจ้าหน้าที่นะเขาจะตามมา
ถึงตามมาก็ไม่เป็นไร
อ๋อเองไม่เป็นไรเพราะเขามาหาตา
ไอ้ ไม่ได้ เราไม่มีอย่างนี้
หลวงตารู้ทองหยิบบ้องกัญชา
ไอ้
หยิบพระอบมาเล่นส่งทันเอาไปไปโชคดี
หลวงตาดูแลตัวเองด้วยนะครับหลวงตา สิทธิ์ไปก่อนนะครับ
นี่ครับโอ้โหลำยันลงบันไดอ่ะที่ดูแล้วกัน